สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับฟุตบอลซีเกมระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติมาเลเซีย ทีมชาติไทยนั้นชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ โดยผู้ที่ทำประตูยิงปิดท้ายให้กับทีมชาติไทยได้แก่ยศกรบูรพา หนูน้อย new wonderkid ของทีมชาติไทยในวัย สิบเจ็ด ปีเท่านั้น เจ้ามิกยศกรบูรพาติดทีมชาติไทยครั้งแรกชุดซีเกม สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เป็นการยิงประตูแรกในนามทีมชาติไทยของเจ้าตัวอีกด้วยครับ โดยเกมพบกับทีมชาติมาเลเซียครั้งนี้ยศกรนั้นเป็นตัวสำรองครับ แล้วก็มาลงช่วยทีมยิงปิดท้ายให้ทีมชาติไทยชนะมาเลเซียไปได้ครับ ยศกรนั้นเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าอายุ สิบเจ็ด ปี เริ่มมีชื่อเสียงมาจากการเล่นกับกองเรือยูไนเต็ดทีมจากนอกลีกครับ แล้วก็พาต้นสังกัดนั้นเข้ามาเล่นในไทยลีก สาม ได้ครับ ต่อมาผลงานเข้าตาชลบุรี เอฟ ซี จึงได้คว้าตัวมาเป็นแข้งในสังกัด หลังจากนั้นเจ้ามิกยศกรก็ถูกส่งตัวไปเล่นกับทีมสมุทรปราการซิตี้ ซึ่งก็เป็นทีมในไทยลีก สอง ครับ แล้วยศกรก็เป็นนักเตะไทยที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในไทยลีก สอง ได้ครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นพาทีมของตัวเองเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้ครับในปีก่อนยศกรนั้นเป็นศูนย์หน้าตัวหลักของทีมสมุทรปราการซิตี้ครับ ลงเล่นให้กับทีมไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัด แล้วก็ยิงไปถึง เจ็ด ประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับนักเตะที่มาเล่นอาชีพในฤดูกาลแรก เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ชมฝีไม้ลายมือของเจ้ามิกยศกรบูรพากันไปแล้ว ซึ่งยิงลูกสองให้กับทีมชาติไทย ในการพบกับมาเลเซีย เป็นการยิงปิดกล่อง ลูกนี้ยศกรวิ่งหาช่องได้ดีครับ แล้วก็เป็นการยิงที่เฉียบคมมากครับ แม้ว่ามุมจะเหลือน้อยก็ตาม นี่ครับ ยิงเบียดเสานิดเดียวเข้าไปครับ การที่เจ้ามิกยิงลูกนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับที่สี่นะครับ ที่ยิงได้ในซีเกม ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีธีรเทพวิโนไทย สุพนัทเหมือนตา และดัสกรทองเหลาครับ ในวัย สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเด็กคนนี้บ้างครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ